กราบสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย วันนี้ดูซิข้างหลังเป็นอะไรวันนี้อาจารย์ได้นำผลไม้ชุดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกล้วยก็ดีลำไยก็ดีเออปูผมอ่านช่องไหนบ่เหมือนลำไยก็ดี หมากสาลีบักแก้วมังกรบักเผาบักนัดพวงมาลัยบักสมบักแอปเปิลรวมทางบายศรีก็ดีนะครับได้นำมา ถวายให้องค์ปู่ตามสัจจะที่ให้ไว้เนื่องจากรัฐบาลไทยก็เข้าฮานอยก็เข้าแล้ววันจันทร์ที่แล้ววันที่หนึ่งที่ผ่านมาลาวแตกสามตัวตรงแล้วก็เม็ดเดียวทั้งบนทั้งล่างคือวันนั้นได้เงินเป็นล้านเป็นแสนเป็นหมื่นกัน นะครับวันนี้ก็ได้นำตามสัจจะก็คืออ่าฝั่งนู้นก็จะมีปู่เวทก็นำดอกกุหลาบมาถวายปู่เวทสามถังเลยนะครับเนาะมาถวายปู่เวสสุวรรณมาไหว้ปู่ อนันตะที่ข้างหน้าปู่ใหญ่ปู่น้อยนะครับลึกถึงจิตถึงหมดแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจุดธูปด้วยผมจุดธูปขอปู่ด้วยเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่า เนี่ยผมขอลาวนะขอลาวกับนอยเรามาดูกันว่าปู่จะให้อะไร <coughs> ซึ่งวันนี้ อาจารย์ก็ได้นำมาถวายแล้วปู่ก็รับรู้ธูปยังไม่หมดเลยนะนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะบอกแนวทางฮานอยลาวใครเข้ามาอาจารย์ฝากกดใจฝากคอมเมนต์ด้วยว่าใครถูกใครปังบ้างแล้วก็ฝากแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะอ่ะบอกแนวทางให้อ่ะเอากระดาษกับปากกาขึ้นมาเลยนะครับสาธุสาธุอ่ะอธิษฐานพร้อมกันครับอธิษฐานพร้อมกันเร็ว อ่ะอธิษฐานได้เลยอาจารย์ให้เวลาอธิษฐาน อ่ะอธิษฐานจบแล้วทีนี้อาจารย์จะให้แนวทางกันเลยอ่ะฮานอยวันนี้เด่นหกฟันหกรุ่นหกวิ่งหกครับโอ้ปวดแขน หกสามเดี๋ยวพูดสองภาษาเนาะ หกแปด สามแปด หกสี่ หกศูนย์แล้วก็หกเก้าฟังอีกครั้งหกสาม หกแปด สามแปด หกสี่ หกศูนย์ แล้วก็หกเก้าสามตัวมีหกสามแปด หกสามสี่ หกสามศูนย์ ฟังอีกครั้งหกสามแปด หกสามสี่แล้วก็หกสามศูนย์เม็ดเดียวสำหรับฮานอยก็หกสามสามหกกันหกเก้าเอ้ยกันสามเก้าไว้ด้วยแล้วกันรูดหกเนาะ ลาวพัฒนาลาวพัฒนาวันที่สามสิงหาหกห้า เด่นห้าฟันห้ารูดห้าวิ่งห้าห้าศูนย์ ห้าสอง สองศูนย์ ห้าแปด ห้าสี่ แล้วก็ห้าสาม ฟังอีกครั้งห้าศูนย์ ห้าสอง สองศูนย์ ห้าแปด ห้าสี่ แล้วก็ห้าสาม สามตัวมีห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์สองห้าศูนย์แปดห้าศูนย์เม็ดเดียวห้าศูนย์ศูนย์ห้ารุ่นห้าสำหรับลาวฮานอยรุ่นหก <coughs> ขอพูดภาษาอีสานฮานอยก็จะรุ่นหกมีหกสาม หกแปด สามแปด หกสี่ หกศูนย์หลักกะหกเก้าสามตัวมีหกสามแปด หกสามสี่หกสามศูนย์ตัวเดียวหกสามสามหกสำหรับฮานอยลาวพัฒนา ลาวพัฒนามีห้ารุ่นห้าห้าศูนย์ ห้าสอง สองศูนย์ ห้าแปดห้าสี่แล้วก็ห้าสามสามตัวมีห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์แปดห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์สองห้าศูนย์แปดห้าศูนย์สี่ตัวเดียวห้าศูนย์ศูนย์ห้ารุ่นห้าวิ่งห้า อ่าเดี๋ยวเราไปดูธูปปู่กันเดี๋ยวเราไปเบิ้งธูปปู่กันมาดิ เนี่ยครับธูปปู่นะครับธูปปู่ข้างหน้าก็เป็นห้าเก้าห้าห้าเก้าห้าขอปู่แล้วปู่ให้ห้าเก้าห้าธูปว่าขั้นเหมือนอยู่เด้อผุนผุนผุนนะครับมื้อนี้ก็ ห้าเก้าห้านะครับห้าเก้าห้าสาธุครับสาธุนบมือใส่หัวครับก็ได้นำผลไม้ ชุดใหญ่พร้อมทั้งดอกกุหลาบบายสีมาถวายปู่องค์ดำแล้วนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนมีโชคมีลาภถูกลาวถูกนอยใครจะมาไหว้ปู่ก็มาได้ที่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ชื่อว่าตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตเราตั้งมาอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วค่อยตั้งมาตำหนักปู่ใหญ่ออน็อต สำหรับใครที่อยากเข้าห้อง วี พี ห้อง วี พี จะได้หวยใบมาบูชาชุดตะกรุดท้าวเวสครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมธูปให้ธูปนี้แหละคนละสองแท่งหรือกำไรห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เดี๋ยวปักหมุดไลน์แอดไว้ให้แล้วก็คลิกเข้ามาอยู่ในคอมเมนต์ YouTube อะครับอยู่บนสุดนะแอดเข้ามาแอดไลน์มามาบูชาในไลน์จะได้เข้าห้อง วี พี นะครับขอให้มีโชคฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมใครแชร์วันนี้ใครคอมเมนต์วันนี้ขอให้ถูกทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ